มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหา คำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริง คือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมาย ในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือ ขึ้น
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ
กลับมาพบกับวีและพี่นัทในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นพร้อมสาระเรื่องสุขภาพดีๆที่จะทำให้คุณยกมือได้สุดแขนค่ะ
วันนี้นะครับน้องวิ เราจะคุยกันถึงเรื่องที่จะทำให้น้องวิเนี่ย ยกมือได้สุดแขนเลยครับ
เรื่องอะไรพี่นัท
น้ำมันมะพร้าวครับ
น้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะ
ใช่ครับ
จะทำให้วิสุขภาพแข็งแรงแล้วยกมือได้สุดแขน
ครับแน่นอนครับ น้องวิเดินห้างสรรพสินค้าบ้างไหมเดี๋ยวนี้
เดินค่ะ
ครับผมสังเกตไหมว่าทุกห้างเนี่ยจะมีน้ำมันมะพร้าวหมดหลากหลายยี่ห้อเลย
อ๋อ ใช่จริงมันฮอตมากนะพี่นัท
ครับ ฮอตแล้วก็ขายดีมากๆครับโดยเฉพาะสาวๆนะ หากันใหญ่เลย
อืม
นะครับ
อืม
แต่จะมีสักกี่คนนะครับที่จะรู้ว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ย มีสรรพคุณแล้วก็มีคุณประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้จะทำให้คุณรู้ลึกรู้จริง ว่าประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวมีอะไรบ้างค่ะ น้ำมันมะพร้าวที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นศัตรูกับมนุษยชาติมาเป็นเวลาหลายสิบปี เพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บมากมาย แต่วันนี้มีการรื้อฟื้นความรู้เกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวขึ้นมาใหม่ ว่าน้ำมันมะพร้าวไม่ได้เป็นสาเหตุของโรค แถมยังเป็นน้ำมันที่ดีที่สุดต่อสุขภาพของมนุษย์อีกด้วย
น้ำมะพร้าวได้รับการยกย่องสรรเสริญว่าเป็นน้ำมัน เป็นน้ำมันที่
อืม
ดีที่สุดนะต่อสุขภาพและความงาม
ครับ
ใช้ทั้งเป็น ยา
อืม
เป็น เครื่องสำอางและเป็นอาหาร
ครับ
ตลอดมาเลยมันมีกรดลอริกสูงมาก ตัวตัวนี้ ช่วยฆ่าเชื้อโรคทุกชนิดนะฮะสร้างภูมิคุ้มกันและฆ่าเชื้อโรค
ไข้หวัดใหญ่สองพันเก้า
สองพันเก้าเนาะ
มันช่วยได้ไหมคะหมอแดง
ตอนนี้เนี่ยที่คลินิกเราเนี่ยนะครับ มีพนักงานเราหลายคนที่เป็นหวัด เราทำยังไงนะครับที่จะ ทำหาทางที่จะป้องกันได้
ครับ
เราก็ต้องให้พนักงานเราเนี่ยครับทุกคนเนี่ย
ครับ
กินน้ำมันมะพร้าว เขาก็หายดีขึ้นนะ
ติดตามชมความมหัศจรรย์ของน้ำมันมะพร้าวได้ในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้ค่ะ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
มะพร้าว ของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบให้กับเรา ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน และการผลิตเป็นน้ำมันด้วยกระบวนการบีบเย็น ปราศจากสารเคมีจนกลายเป็นปาริสุทธิ์ น้ำมันมะพร้าวที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ เลือก ปาริสุทธิ์ น้ำมันมะพร้าวที่คุณเชื่อถือได้ โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตรา cococare
พี่นัทคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของน้ำมันมะพร้าวกันค่ะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะไม่ว่าวีจะเดินไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตไหนจะต้องมีน้ำมันมะพร้าวขาย
อืม ครับ
แล้วสาวๆอย่างพวกวีเนี่ยก็จะ
อืม
มาพูดถึงเรื่องของสรรพคุณของน้ำมันมะพร้าวว่าสามารถดูแลผิวพรรณแล้วก็เพิ่มความสวยความงามได้
ครับ เรื่องของน้ำมันมะพร้าวนะครับตอนนี้มาแรงมากเลยครับ
อืม
สาวๆอย่างน้องวินะครับก็จะซื้อไปเรื่องของลดความอ้วน เรื่องของรักษาสิวบ้างนะครับ
อ่าความสวยความงามทั้งหลายแหละ
ครับผมหรือว่าคนที่มีอาการป่วยนะครับอย่างเช่นโรค
อืม
เบาหวานความดัน เรื่องของหัวใจมะเร็งนะครับเราซื้อไปบำบัดอาการกัน
มะเร็ง อืม
พี่ไม่จะเชื่อนะว่ามันมีความมหัศจรรย์ขนาดนั้นได้นะ
จริงหรือเปล่าเนี่ยเราต้องมาสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้ข้อมูลอย่างเจาะลึกกับเราเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันมะพร้าวค่ะนั่นก็คือประธานชมรมอนุรักษ์และพัฒนาน้ำมันมะพร้าวแห่งประเทศไทยดรณรงค์โฉมเฉลาค่ะ
ดรณรงค์ครับผมอยากรู้ว่าประวัติความเป็นมาของน้ำมันมะพร้าวเป็นยังไงบ้างครับ
การแรกอยากจะขอว่า มันเป็นน้ำมันที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอันหนึ่งเลยนะฮะ ประวัติความเป็นมาเนี่ยเราใช้น้ำมะพร้าวมา สี่พัน ปีแล้วตามตำราภาษาสันสกฤตของอายุรเวทเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
น้ำมะพร้าวได้รับการยกย่องสรรเสริญว่าเป็นน้ำมันเป็นน้ำมันที่
อืม
ดีที่สุดนะฮะต่อสุขภาพและความงามใช้ทั้งเป็น
ครับ
ยา
อืม
เป็น เครื่องสำอางและเป็นอาหารตลอดมาเลยในระยะหนึ่งเนี่ย
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้น คือน้ำมะพร้ เป็นที่นิยมมาก่อน
ค่ะ
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยซ้ำนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อเมริกายุโรปออสเตรเลียก็ใช้มะพร้าวเนี่ยเป็นหลักเลย แล้วอยู่ๆเกิดสงครามโลกขึ้นมาสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
ครับ
ญี่ปุ่นก็ไปยึดครองประเทศฟิลิปปินส์และประเทศในหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก
ค่ะ
ก็ไปตัดทางเดินเรือ
อืม
ซึ่งนำน้ำมะพร้าวไปจำหน่ายในอเมริกา
อืม
ทำให้เขาขาดน้ำมันน้ำมันที่จะใช้หุงต้ม
ครับ
อันนี้เองเขาก็ขนขวายได้พบว่า มีน้ำมันประเภทไม่อิ่มตัว
อืม
เช่นน้ำมันถั่วเหลืองทานตะวันคำฝอยข้าวโพดพวกนี้
ครับ
ไปใช้แทนได้ เขาก็เลยได้พัฒนาขึ้นมายกใหญ่เลย
อืม ครับ
แต่พอ สงครามโลกปั๊บ น้ำมันมะพร้าวก็กลับไปอย่างเดิมผู้คนก็ไปนิยมใช้น้ำมันมะพร้าว
อืม
ค่ะ
เขาก็เดือดร้อน
ครับ
เขาก็ต้องหาทางต่อต้านน้ำมันมะพร้าว
อืม
ก็เลยไปได้ผลงานวิจัยอันหนึ่งของนักวิจัย หนุ่มเลยนะฮะ ชื่อเดวิด คิเชฟสกี้พบว่า น้ำมันมะพร้าวก็ดีน้ำมันหมูน้ำมันเนื้อน้ำมันไก่ซึ่งรวมเรียกว่าน้ำมันอิ่มตัว
ครับ
เป็นสาเหตุของโรคหัวใจ
นะ
ทีนี้เขาก็เอาไปตีปี๊บเลยโฆษณาประชาสัมพันธ์กันยกใหญ่
ครับ
จนกระทั่งคนทั้งโลกเลย ทีแรกคนอเมริกาและคนโลก
เชื่อ
ใช
เชื่ออ้ย่างนั้น
เชื่อเขา
คือเขาประกาศว่าน้ำมันอิ่มตัวเนี่ยไม่ดี
เขาประกาศ ไม่ดี
ครับ
อืม
ทีนี้สาเหตุที่เขาบอกไม่ดีเนี่ย จริงๆแล้วน้ำมันไม่อิ่มตัวเนี่ยมันมีหลายประเภทเลย น้ำมันอิ่มอิ่มตัวประเภทน้ำมันสัตว์เนี่ยแน่นอนมันมีคอเลสเตอรอลสูง
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่น้ำมันมะพร้าวมันไม่มีคอเลสเตอรอลสูง
แล้วทำไม
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ทำไมเขา ถึงจับไปอยู่รวมกับ
อันนี้จากผลการทดลองเนี่ยเขาเอาไปใช้กับทดลองกับสัตว์ทดลองแล้วก็เกิดโรคหัวใจขึ้นมา
น้ำมัน ค่ะ
อืม
แต่ เบื้องหลังมันอยู่ที่ว่าน้ำมันมะพร้าวที่เขาไปใช้นั้น เป็นน้ำมันที่ถูกเติมไฮโดรเจนแล้ว
ครับ
มันเปลี่ยนเป็นสารเรียกว่าไขมันทราน
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้เรารู้แล้ว
ครับ
ว่าน้ำมันทรานส์เนี่ยเป็นสาเหตุของโรคหัวใจโรค
แล้วทำไม
มะเร็งโรคเบาหวาน
เขาถึงต้องเติมลงไปล่ะคะ
เพราะว่าต้องการให้ อันแรกน้ำมันไม่อิ่มตัวมันจะหืน
ค่ะ
หากว่าทิ้งไว้นาน
อืม ครับ
น้ำมัน ถ้าถูกเติมแล้วแล้วมันก็ ทำให้มันไม่หืน
อืม
และทำให้มันแข็งตัว
ค่ะ
ทำให้จับต้องในพวกอาหารอย่างเช่น โดนัท บิสกิต กรอบอะไรต่างๆนี่
ค่ะ
ไม่เหนียวเหนอะหนะ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์
ค่ะ
ครับ
แต่เมื่อถูกเติมอะไรแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งมันจะกลายเป็น สารประเภท ไขมันทรานส์ ซึ่งเป็นอันตรายมากเดี๋ยวนี้เรารู้แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
ขณะอเมริกาก็ยังประกาศห้ามขนาด สมาคมแพทย์อเมริกันเดี๋ยวนี้นะฮะ
ค่ะ
ห้ามบริโภคน้ำมัน ที่มีไขมันทรานส์
อืม
ทั้งประเทศเลย
ไขมันทรานส์หรือ trans fatty acid คือไขมันที่ถูกนำไปผ่านกระบวนการแปรรูปทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า ไฮโดรจิเนชัน ซึ่งจะทำให้ไขมันชนิดนี้คงตัวอยู่ได้นานขึ้น ไม่เสียง่าย ไม่มีกลิ่น ซึ่งพบมากในอาหารประเภททอดทอดทั้งหลายครับ รวมทั้งอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือขนมเบเกอรี่ แต่ไขมันทรานส์นั้นเป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างมหาศาลครับ เพราะไขมันทรานส์เป็นสาเหตุของโรคต่างๆมากมาย เช่นโรคหัวใจหรือโรคมะเร็งครับ
เพราะงั้น สมัยนั้นก็เลยโดนเหมารวมไปด้วย
ครับก็เลยเหมาว่าน้ำมันอิ่มตัวทั้งหมดเนี่ยเป็นสาเหตุของโรคหัวใจ
ครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ มันคนละเรื่องกันเลยน้ำมัน
อืม
อิ่มตัวถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะไม่มีคอเลสเตอรอล
ครับ
ค่ะ
มันไม่มีปัญหา แต่เมื่อถูกเติมไฮโดรเจนแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็เปลี่ยน ทีนี้ขอกลับไปว่าน้ำมันมะพร้าวมันดียังไงก่อนดีกว่าจะได้
อืม
อา
เข้าใจซึ่ง
ค่ะ
นิดนึง มันมีประเด็นใหญ่อยู่สามสี่ข้อเดียวกันประการแรกเนี่ย น้ำมันที่อิ่มตัวซึ่งถูก โจมตีว่าเป็นสาเหตุของโรคหัวใจ
ครับ
ค่ะ
ในทางตรงข้ามเลยมันกลับเป็นน้ำมันที่ดีที่สุด
ค่ะ
ครับ
ทีนี้สาเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าโมเลกุลของมันต่างกัน
ค่ะ
อิ่มตัวเนี่ยสูตรโมเลกุลของมันประกอบด้วยแขนสั้น
อืม
ของคาร์บอนมาต่อกันเป็น เป็นลูกโซ่ที่ยาว
ครับ
นะ ทีนี้ในขณะที่น้ำมันไม่อิ่มตัวเนี่ยมันเป็นแขนคู่
อืม
จุดอ่อนของแขนคู่คือถูกเติมด้วยออกซิเจนและเติมไฮโดรเจนได้ง่าย
ง่าย
อืม
ๆการเติมออกซิเจนนั้นก็หมายถึงว่าเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนให้ น้ำมันเนี่ย มันเป็น อนุมูลอิสระ
ครับ
ออกซิเจนเนี่ยมันมีทั่วไปในอากาศ
ค่ะ
การเติมออกซิเจนใน หลายๆสิ่งมันเป็นของไม่ดีอย่างเช่นถ้าเหล็กถูกเติมออกซิเจนก็เป็นสนิม ร่างกายเราเนี่ยเราหายใจเข้าไปหรือถูกน้ำมัน ที่มี การเติมออกซิเจน จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระ
ครับ
ประเด็นสำคัญคืออนุมูลอิสระเนี่ย เป็นจุดเด่นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผิวหนังของเราเหี่ยวย่น นะ
อืม
อันนี้ก็เป็นรากฐานของกระบวนการที่เรียกว่าการแก่
อืม
เราแก่เพราะเราถูกออกซิเดชันการเติมออกซิเจนในร่างกายของเรา
อืม
ครับ
ประเด็นสำคัญคือในโรงงานอุตสาหกรรมเขาทำได้โดยการเติมหรืออัดแก๊สไฮโดรเจนเข้าไปในน้ำมัน ไม่อิ่มตัว เพื่อให้มันอิ่มตัวมันจะได้ไม่ หืน
ค่ะ
การหืนเนี่ยคือเกิดกระบวนการการเติมออกซิเจนเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
คือการหืนเนี่ยมันบอก เราว่าน้ำมันมันเสียแล้วมันถูกเปลี่ยน เป็นอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าไปเจอน้ำมันที่หืนแล้วอย่าได้ทานเลยนะฮะ มันมีอนุมูลอิสระเป็นสาเหตุของโรคเยอะแยะเลย
อืม
ครับ
อืม
ทีนี้ในกรณีของ การเติมไฮโดรเจนเนี่ย เพื่อต้องการจะไม่ให้มันหืน
ค่ะ
อืม
เพื่อให้มันเป็นไขมันอิ่มตัว
ครับ
สรุปแล้วไขมันไม่อิ่มตัวมันก็เหลวตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะ
ใช ได้
เขาต้องการเปลี่ยนให้มัน
อ่า
อิ่มตัวเพื่อมันจะไม่หืน
ครับ ไขมันอิ่มตัวมีอะตอมของคาร์บอนที่เชื่อมต่อกันเป็นสายโซ่แขนเดียวครับทำให้อะตอมของออกซิเจนหรือไฮโดรเจน ไม่สามารถเข้าไปแทนที่ได้ จึงมีความอยู่ตัวทางเคมีอยู่สูงมาก สังเกตได้จากไม่ค่อยมีกลิ่นหืน แตกต่างจากไขมันไม่อิ่มตัวครับ เพราะไขมันไม่อิ่มตัว จะถูกเติมออกซิเจนตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนอยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งก่อให้เกิดอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของโรคแห่งความเสื่อมมากมาย เช่นโรคมะเร็ง เบาหวาน หัวใจ และเมื่อนำอาหารที่มีไขมันไม่อิ่มตัวไปถูกกับอุณหภูมิสูงสูงเช่น การทอดจะเกิดไขมันตัวร้ายนั่นคือไขมันทรานส์ครับ